รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่าฮ่า สบายกันดีไหมครับ สวัสดีครับแม่สาวน้อย ราหูย้ายสิบกันยายนตรงนี้ ผมพยากรณ์ไปแล้วสี่ลัคนาราศีด้วยการจับฉลากนะครับ แล้วก็พยากรณ์ให้เลย ลัคนาราศีต่อไปจะเป็นลัคนาราศีใดเอาจับฉลากคนๆหน่อย ฮ่าฮ่าเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์เออ ราหูจะย้ายสิบกันยายนตรงนี้อยู่ไปปีครึ่ง ถึง ปลายมีนาคมสองห้าหกห้า ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นดาราหูย้ายไปอยู่ในภพเขาเรียกลอยกลางฟ้าภพที่สิบอยู่ในเรือนการงานของชาวสิงห์ นะอยู่ในเรือนการงานเขาเรียกภพกัมมะเล็งไปยังเรือนที่สี่ซึ่งเขาเรียกว่าภพพันธุเออนะครับ หมายถึงครอบครัวหมายถึงการลงหลักปักฐานที่แน่นอนต่างๆเป็นภพที่สำคัญภพหนึ่งเลยนะครับในบรรดาทั้งสิบสองภพนะครับ ราหูที่ไปอยู่ในภพการงานนั้นซินแสหมิงจะอธิบายให้ฟังแบบนี้ ผมว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะ กำลังจะถึงจุดเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานซึ่งผมมองเห็นได้อย่างเด่นชัดที่สุด แล้วก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบบังเอิญบังเอิญมาแบบโดยที่คุณเองนั้นไม่ทันตั้งตัว แต่ผมก็เชื่อของผมอีกว่า ด้วยโยกเกณฑ์ของดวงดาวตรงนี้นั้นนะครับพยากรณ์ได้ว่าชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะต้องจับพลัดจับผลูเข้าไปทำอะไรบางอย่างเพิ่มเติม จากงานที่คุณทำอยู่เดิม แต่แต่ จะส่งผลดีนะครับกับเรื่องของสถานะความเป็นอยู่ที่มันมั่นคงมากยิ่งขึ้น นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับเมื่อคุณได้ขยับก้าวไปทำงานอะไรใหม่ๆแล้ว เป็นไปได้ว่างานนี้จะเกิดรายได้แล้วใครที่อยากจะเขาเรียกว่าซื้ออะไรเป็นหลักเป็นฐานเป็นชิ้นเป็นอันคุณก็มีโอกาสจะได้ในสิ่งเหล่านี้ในช่วงที่ไอ้ราหูแม่งย้ายตรงนี้แหละเออนะครับ แต่บอกก่อนนะว่าราหูไปอยู่ภพที่สิบเนี่ยเล็งไปยังภพพันธุเนี่ยเหนื่อยนะชาวสิงห์บอกไว้เลยแล้วก็งานเต็มไปด้วยการแข่งขันชิงดีชิงเด่น แต่ชาวสิงห์นะครับก็มีโอกาสจะเด่นดังจนเป็นที่น่าอิจฉาก็คราวนี้แหละเออนะไอ้ นะเด่นดังในสายอาชีพที่คุณทำอยู่ยกตัวอย่างเช่นสมมุติคุณ เอ่อเป็นนักการเมืองคุณก็จะเป็นนักการเมืองที่คนในแวดวงเดียวกันอิจฉา สมมุติว่าคุณเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นนักธุรกิจก็จะทำมาค้าขึ้นจนคนอิจฉา อ่าสมมุติคุณเป็นเทรนเนอร์คุณก็จะเป็นเทรนเนอร์ที่คนอิจฉาหรือคุณไปอยู่ในวงการบันเทิงหรือคุณจะเป็นยูทูบเบอร์สมมุตินะฮะก็จะนำมาซึ่งความโดดเด่นจนคนอิจฉาแต่ก็ช่างโคตรแม่งเถอะมันชีวิตของกูว่าเออคนมันจะดังอะใครมันจะทำอะไรได้วะ <laughs> จริงๆนะ
บ้าเปล่าเนี่ย
เออคนมันจะเด่นจะดังอะช้างก็ฉุดไม่อยู่ฉะนั้นอย่าไปกลัวคุณทำงานของคุณให้เต็มที่ แต่มีอยู่เรื่องเดียวที่ผมอยากจะบอก การดังของลัคนาสิงห์ตรงนี้ความสำเร็จตรงนี้มาจากความสามารถของคุณล้วนๆอย่าไปทำอะไรซิกแซกเป็นอันขาดแม้แต่คิดก็ไม่ควรคิดนะครับ ทำอะไรแบบตรงๆยังไงบุญภาวาสนาส่งให้มันดีให้มันเด่นอยู่แล้วขอให้สบายใจได้ และในทางกลับกันใครที่เป็นชาวสิงห์แล้วอยากจะขายที่อยากจะเออมีบ้านตรงนี้เบื่ออยากจะย้ายบ้านจะขายบ้านมีคอนโดอยู่อยากจะขายคอนโดอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จตามคุณสมบัติของดาวราหูที่ลอยอยู่ภพที่สิบแล้วเล็งไปยังเรือนพันธุตรงนี้เออนะครับ เรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวเล็งไปยังภพพันธุตรงนี้ระวังสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่นิดหนึ่งใครมีคุณพ่อคุณแม่ที่เขาสูงอายุแล้วดูแลท่านให้ดีๆนิดหนึ่งในช่วงจังหวะที่ดาวมันขยับตรงนี้ นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักก็ยังมาบอกให้ฟังถึงแม้ว่าดาวราหูเดินไปอยู่ในตรงนี้เนี่ย นะครับมันเล็งไปยังเดินพันธุเนี่ยก็ขอบอกให้ฟังอย่างนี้นะครับว่าผมแบ่งเป็นสองอย่างผมเชื่อว่าชาวลัคนาสิงห์ใครที่โสดคุณจะมีคู่แบบจับพลัดจับผลู ใครที่โสดจะมีคู่แบบจับพลัดจับผลูคือคบกันแป๊บแป๊บแป๊บเดียวแม่งได้โซเดมาคอมกันไปแล้วเออเป็นแฟนตัวเยกันไปแล้ว เอออยู่กันไปเฉยๆนะครับเอออย่างนั้นแหละนะครับเป็นแฟนตัวเยกันไปแล้วอยู่ไปเฉยๆแต่คนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วแล้วราหูมาเล็งยังเรือนพันธุ แล้วเกิดไปเสียวมากไป ไปแอลคนนู้นแอลคนนี้ไปอ่อยคนนี้หรือใครเข้ามาบอกนะครับฟังชัดๆนะครับมึงมีโอกาสบ้านแตกได้ง่ายๆเลยนะเออ ฉะนั้นไอ้พวกสิงห์ระวังให้ดีดาวราหูเล็งไปยังเรือนพันธุถ้ามีคู่แล้วต้องพยายาม safety เรื่องครอบครัวให้มาก นะเผลอไผลไปเจ้าชู้ชีกอหรือไปแอลหรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงแล้วไปคบใครโดยที่แบบว่ากะคบเล่นๆระวังบ้านแตกง่ายๆนะโว้ยเออบอกไว้ก่อนนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ แต่คนโสดก็บอกไปแล้วเหมือนกันว่าอาจจะจับพลัดจับผลูมีคู่โดยบังเอิญคือคบคบกันแป๊บแป๊บเดียวอ่ะเพอเดียวได้กันแล้วอะไรอย่างนี้แหละครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลผมว่าราหูย้ายตรงนี้ผมว่าส่งผลดีกับชาวสิงห์แต่มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบไม่ทันตั้งตัวตามคุณสมบัติของราหูและไปลอยอยู่ในภพที่สิบภพลอยกลางฟ้านั่นเอง <laughs> ฮ่าฮ่าโชคดี ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรายี่สิบสี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สิบสี่ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล